และเช้านี้ก่อนที่จะมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกต้นไม้รอบบ้านพ่อหนึ่งล้านต้นนะคะ ซึ่งในช่วงเย็นก่อนหน้านั้นก็มีการเตรียมการที่จะพบปะกับสื่อมวลชนค่ะ โดยฝ่ายสื่อสารองค์การการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้จัดให้มีงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อเป็นการพบปะสื่อมวลชน แล้วก็เพื่อที่จะร่วมกันทำข่าวหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการให้มากที่สุดค่ะ ที่ร้านอาหารบ้านอิสระอำเภอหัวหินนางสาวรัชดาทองอยู่หัวหน้ากองสื่อสารองค์การฝ่ายสื่อสารองค์การการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์สื่อมวลชนทั้งส่วนกลางและท้องถิ่นในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อระดมการประชาสัมพันธ์จากสื่อมวลชนโดยเฉพาะสื่อมวลชนท้องถิ่นนำโดยนายชำนาญพึ่งเจาะผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์แนวหน้านายชนวิวัฒน์โคสิทชัยวัฒน์บรรณาธิการหนังสือพิมพ์หัวหินสารนางภกาเดชปัญญาหัวหน้างานประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองหัวหินและสื่อมวลชนร่วมงานโดยนางสาวรัชดาทองอยู่หัวหน้ากองการสื่อสารองค์การฝ่ายสื่อสารองค์การการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกล่าวถึงการจัดโครงการปลูกต้นไม้รอบบ้านพ่อที่เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ จึงเป็นโอกาสที่ชาวประจวบคีรีขันธ์จะได้ร่วมกันปลูกต้นไม้รอบบ้านพ่อกิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่แตกต่างจากกิจกรรมที่ผ่านมาเนื่องจากอยากให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงและยังมีช่องทางหลายช่องทางที่จะได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ แปดแสนสี่หมื่น ต้นซึ่งเป็นตัวเลขที่มีความหมายโดยสามารถร่วมปลูกผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดอท อี จี เอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะปลูกอีกช่องทางหนึ่งจากหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับมีกล้าไม้ที่ใช้ปลูกเก้าชนิดอาทิต้นยางนาต้นเกตต้นพยอมต้นราชพฤกษ์ต้นอินทนิลต้นประดู่มะค่าโมง ต้นว่าและต้นไผ่พร้อมได้นำเมล็ดพันธุ์กว่าหนึ่งล้านเมล็ดมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำไปโปรยในพื้นที่ป่าในเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อย่างไรก็ตามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะนำกิจกรรมดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยผ่านทางการประชาสัมพันธ์จากสื่อมวลชนทุกแขนงและมีการดำเนินการปลูกต้นไม้รอบบ้านพ่อ
ค่ะก็เนื่องในที่เป็นวโรกาสที่แห่งการเฉลิมฉลองบรมราชาภิเษก หกสิบ ปีเนี่ยนะคะ ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีที่ชาวประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะคะ จะได้ร่วมกันปลูกต้นไม้รอบบ้านพ่อ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่เราจะร่วมกันทำถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมปลูกป่าที่แตกต่างจากที่ผ่านมา ก่อนๆนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราต้องการให้เป็นกิจกรรมที่ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวประจวบคีรีขันธ์และชาวหัวหินนะคะ เนื่องจากว่าเราก็จะมีช่องทางให้ได้ร่วมปลูกต้นไม้ แปดแสนสี่หมื่น ต้น ซึ่งเป็นตัวเลขแห่งมงคลแห่งความหมายในครั้งนี้ด้วยนะคะ ในเว็บไซต์ อี แก ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ประชาชนสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้ แล้วเข้าไปคลิกเลือกชนิดต้นไม้ได้ เก้า ชนิดนะคะ ที่มีให้เลือกอยู่ แต่ละชนิดก็จะมีความหมายที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ยังเลือกได้ว่าจะไปปลูกเองก็ได้ โดยที่สามารถนัดหมายกับเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเรา ที่จะพาท่านเข้าไปปลูกด้วยมือของท่านเอง ซึ่งจะได้มีความรู้สึกดีๆ ว่าเราได้ทำกิจกรรมดีๆ เช่นนี้เพื่อพระองค์ท่านอย่างแท้จริงนะคะ